ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ห้าเก้าแปด พารวยนะครับ เอาเรื่องแรกนี่นะครับก็มา สอบถามตัวเลขแนวทางนะครับกับอาจารย์ตรงเตียงกันนะครับ ซึ่งเพิ่นกะเพิ่งมาจากหาปลานะครับ ตามวิถีชีวิตชาวบ้าน ภาคอีสานเฮานะครับ
ผมสวัสดีครับ ปู่เยี่ยมพารวยอ่านตุ้งติ่งเพื่อนเวลาใส่ไม่โทรนะครับ เอฟ ซี
บ่บ่มันไม่เอกแล้วที่
ว่าเวียนไม่อีก ถาเบิดมือละมือเนี่ยเราหัวก็มา อาพ่อจารย์นี่เราก็ได้บวชเรียนเขียนอ่านมาแล้วครับผม บวช ตั้งแต่น้อยหมดละบวชสิบห้าปีเอ้าเดี๋ยวนี้อายุจักปีแล้วพ่อจารย์
ถือว่า
ห้าสิบแล้วบ่เหรอ
ยัง
เท่าไหร่
มา
สี่สิบเท่าไหร่เหรอ
เดี๋ยวอย่าไปว่าฮอดห้าสิบเลยที่
มันเศร้ากลัวนี่บ่
สาวกว่า
เออโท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 อย่าบอกแห้งเด้ออย่าบอกแห้งเด้อ
โอ้ย อาจารย์ก็อยากรอเขาเราเพิ่นว่า
อยากนอนแต่หน้าเลยว่าแต่เศร้าปีว่าเศร้าเด้อ
บานี่ เสือกบานี่ แต่ว่าพระอาจารย์นี่ เคยไปเสี่ยงว่าแล้วมีน้ำครูบาอาจารย์อยู่ที่สายใดก็สายเพิ่นเฮ็ดอีหยังก็คือ
สายอันนั้นสาย ของถ้ำมันลุป่ะ
ได้สายธรรมบรรลุเออ เพิ่นหลดซองจานว่านั่นเพิ่นว่าโอ้ทำห้องนี้แล้วก็ได้ผ่านมาแล้วห้องนี้ก็ผ่านแล้วห้องนี้ก็ผ่านแล้วว่าซั่น เอาแต่ของเก่าโบราณที่เพิ่นเคยบวชมาแต่ศาสตร์ปางก่อนพุ่นล่ะ เอามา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 มายัดติใหม่ซั่นในบาดนี้ แต่ว่าปัจจุบันเราก็ใช้ชีวิตธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่าเรื่องบัตรเรื่องเบอร์นี่บ่ต้องห่วงเด้อแต่บวชชัยภูมินี่แก่ได้เพิ่นว่า ไปเอาเลขน้ำต้นไม้กันว่าต้นน้อยต้นใหญ่เอาได้หมดว่าซั่น
ไปฮอตเอาฮอตแล้วจะย่อง
เออ
โอ้ไปเอาไก่ปะนั่น
ระย่องระย่องก็ไปดิ
เอามีคนถือหลายบ่จานสมัยแต่โบราณเนาะ
โอ้ถือหลาย เมื่อกี้มันขายมาแพงเนาะ
เออ
ถือหลาย
มันแห่งบ่มี YouTube เพิ่งสิเห็นบ่
บ่มี
ได้กันคักบ่อั่นซุ่มได้
โอ้ได้หลาย
เออ
ตะกี้ไปก่อสร้างอยู่ระยองกับตัวเล็กตัวน้อยเอาให้หมด
เออ โอ้
ไปอยู่ใส่งานก็ไปหาเหล็กยังมาเลี้ยง
เออ
อืม
เอางวดก่อน จานโต้งเจ้งให้ไฟสุดท้ายอยู่นะครับเออเนียนตัวเดียวครับครับ
กี้ไป ระยองนี่ ขนาดนอน จ้างคนไปนอนเนี่ยมือละก็คือตะกี้ค่าแรงสามร้อยสิบ
ครับ
ยังเว้นค่าแรงหนึ่งยังมาขึ้นแรงหนึ่ง ไผไปก็ได้เขาเจ้าบ่ว่าไผไปก็ได้ให้ไปทุกคนอยากไป
อืม ครับผม
บาทนี่ ยังเว้นนอนอยู่ยังมาขึ้นนอนอยู่พื้นเห็นบ่ยังมาเสาอยู่ใส่บาทนี่ ยังมาเสาเทิงหลังคา
เอาไปยังคือได้ไปนอนข้างหลังคะ
เอา
เขาเจ้าบ่ให้ไปนอนพื้นเขาเจ้านอนเทิงหลังคาทุกคนไป
เอา
เออ
แต่มีอยู่ผู้เดียวนอนยังเสานอนเป็นดิตารางได้
ผู้ใดล่ะ
นี่เดี๋ยว
เจ้าดิบ่
โอ
เออเพราะว่าแกงเก่งกว่าเขาเด้
้
เออ
อืม
โอ้นอกนั้นขึ้นไปทั้งหลังคาเพิ่น
เป็นข้าเบิด
มันเขาจบพุ่น
เขาเขาโจมนี้นะ
โอ้
เออ
เป็นสิบกว่าคนนะโจมนี้เว้ยเด้
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ไปก็ได้อยุปวกแดงอยู่อันที่ว่าอันติดบ้านแดงสิงห์ปลาซุ่ง
อืม
ยุบไป อันนี้ อันนี้ปวกแดงอันนี้ปากรวมมันที่ช่วงกลางพอดีช่วงภูเขาพอดีช่วงนั้นไป
โอ
ค้นตายหลายอยู่
เออ
อืม
หลุมเดียวสามร้อยสี่ร้อยคนฟังไป
โอ้เขาเพียงค่อยตายจ้ะ
ไว้
พากันทิมเด้
ที่สมัยโบราณเปลี่ยนสันเนาะ
สมัยโบราณอยู่ร่อง
อาจารย์ว่านี่เลขที่ได้มานี่เป็นเลขคำนวณบ่หรือเป็นเลขฮะ
เป็นเด็กคำนวณ
เออ
เด็กคำนวณที่เก่า
ปัจจุบันเนาะ
ปัจจุบัน
เออ
นึกว่าเป็นเลขไปเอาน้ำต้นไหม
มันคือให้แม่นคักแต่อันนี้นี่งวดก่อนนะครับเด้อ
อันนี้นี่นี่งวดก่อนไทยเบิ้งเลย
นี่นี่ให้เบิ่งเออเดี๋ยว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 ให้ให้เอฟ
ให้เบิ้งเนี่ย
ซีแฟนช่องมากันเออ
สองเก้านี่ตี
อืม
จานให้ที่สองเก้าเน้นสองเก้าเก้าสองสามเก้าตัวรองไฟสุดท้าย <laughs> แถวนี้ถือกันเบิดนะครับผม
โอ
เออตัวนี้ตัวนี้
อัดคลิป
้
ตัวนี้
อยู่แต่มันลงบ่ได้โหลดบ่ได้
เออมันลงมาได้เออสามสองเก้า
เมื่อนั้นก็พอดีอัน
สามเก้านะผมได้จดไว้เออ
ไปเยี่ยมมากก็เลยเอาเหรียญมาให้เด้
เออ
เอฟ ซี ฝากเหรียญมาให้
เออ
อืม
ก็เลยเอาเลข
ล่างเออเรา อ่ะสำหรับงวดนี้ โชว์ผมดูมันโตใดจานหวานเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นใจห่อนจากเมืองได้
งวดนี้งวดนี้โอ้โถมาแล้วครับ
เอาเขียนเขียนบัญชีลงเนี่ย
วันที่วันที่บ่ได้เขียน
อาจารย์ตวงเตียง ไหนเหล่าอันนั้นมะ อาจารย์ว่าเขียนวันที่ลงจากน้อยว่าท่านเขียนชื่อใดหรอวะ
ที่ไปโอ้ยไม่เตียด
วงเล็บเอาทั้งสองว่างก็ได้
อืม
สิบห้าคำนอนบ่ได้บอกไปเลยเก่งบ่ได้ก็นอนบ่ได้
หมด หมดประเด็นผู้ดีที
โหด สิบห้าคำนี่เพราะตรงนั้นเป็นปราสาทเก่า
อ่ะ
เขามาโละใหม่
หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าหนึ่งกพหกห้า
ก่อพ่อคือคล้ายๆกับ ก่อยอดเห็นเนาะ
เออพอพอละได้อยู่ดอก
เอาก่อพ่อเด้อครับเด้อ เอฟซี ทุกท่านครับ
กุมภาพันธ์จานโต้งเต่งล่างสี่ห้ารองสามห้า บนล่างได้เด้อเลขมิตรตัวเดียว นะครับ ตัวบนกับตัวรองเรา นะครับผม สามหางนี่สามตัวตัวบนแล้วให้ใกล้ๆมืออีกว่าท่านแล้วว่า
นี่
มือนี้เอาตัวนี้ไปสักก้อนว่าท่าน
มีจอดเด็ดในรอบหลังอีก
อืม คืองวดก้อนนี่ล่ะ มันใจตัวใดจานถามเนี่ย
โอ้มันใจคือคือสี่หาตัวเดียว
สีหาตัวเดียวบ่กลับได้บ่ครับ
อืม กลับได้
มันเป็นบนหรือเป็นล่างครับชุดนี้
สมมาจะเป็นลาง
ส่วนมากลงล่างกันบ่
ช่วงลาง
เออ
สี่ห้าห้าสี่นี่เป็นลาง
เออ
ที่ไปบนบ่มี
ไปบนบ่มีสี่ห้าห้าสี่เนาะ อ่ะมีซ้ำนี่ละจากพ่อจันนะครับผม แบ่งปันให้ เอฟ ซี แฟนช่องนำไปพิจารณาเบิ่ง
อืม
นะครับบัตรห้าผู้อยากซื้อลอตเตอรี่เอาเลขพ่อจานไปซื้อ ลอตเตอรี่ออกจากแผงซะละ
ครับผม
อ่าคัดถึงรางวัลที่หนึ่งบนเนี่ยเด้อครับ <laughs> จานตรงเต็งฝากตัวเลขให้ซ้ำนี่แหละครับผม
น้อยๆเนื้อเนื้อเน้นๆเลยเนาะครับ
เอา เอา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 นั่นออกอีกด้วย
อืม
เออ พอท้องใสก็ได้ พ่อทองใสพารวยให้เขาจานไว้แล้วถือไว้
หมอดูไปเลยแล้ว
อ่ะพอทองใสก็เขียนตัวเดียวกันล่ะครับผม
ตัวเดียวกันคือเก่าครับ
อ่า
แต่ว่าผิดไล่มือกันซื่อๆนี่แหละครับ
อ่า ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อ่า โอ้ได้ ได้มาจากพันก็ว่ากัน บ่ฮอดหมื่น
เพราะว่า
ไม่พอ พอสำเนียงว่าคันมันออก สองเก้าล่างข้างๆกันได้สองหมื่นสองแสนแปดซะแล้วอ่ะ
ไปบ่ได้ลักสิบเป็นลักสิบลักหน่วยเป็นลักหน่วย
เออเดี๋ยวว่าของจานมันเก้าสองคือกันบ่หรือเก้าสองหรือสองเก้า
เก้าเก้าสอง
เออ
ก็ลักสิบเป็นลักสิบลักหน่วยลักหน่วย
ไปคุ้มเราซื้อมาสิ
คุ้มเราสืบตัว
ตกลงเราเลยได้ สองพัน
<laughs> สองมัน บ่คุ้มกับบ่ได้แล้ว
จาน จานไปคุ้มซื้อแล้วได้สองพัน้พอได้ทุนคืนค่ากินขนม
ครับโอ คัน คันสองเอ่อคันสองเก้านี่สองแสนแปดเพิ่นเลยติ
เออสองแสนแปดนั่นกับหลวงพ่อ
ว้าตัว
เพราะว่าเราเราซื้อสองเก่าเด้บ่มัก
นี่นอนเลย
อืม
บ่มักสองเก่าลัก
เฮ้ยเป็นยังไงบ่กลับมักแบบบ่กลับ
เพิ่นเลขเพิ่นคงที่เด้อันนี้บ่คงที่บ่ได้เด้เลขพวกนี้
เนาะ
ต้องได้กลับไป
บ่ สูตรเพิ่นคงที่แต่อันนี้สูตรบ่คงที่
โอ
เออ้
ครับ
คือว่าหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยสินะของเขา
มันปีนได้เนาะ
ของเขาเจ้าเป็นหลัก ของเขาเจ้า หลักสิบก็จะเป็นสองบัดนี้
เออ
อืม
อันนี้เป็นเก้าบัดหลักสิบมันบ่คือกันอันหน่วยเป็นสองเห็นนะสลับทางกันซื่อ
ครับ
เออ
หลักสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
สลับตำแหน่งกัน
อืม
มันสิหมุนใส่กันบ่ได้
ครับ
แต่ว่างวดนี้เราก็ให้หากับเจ็ดคือเขาเอามาชนกันกับของจานอยู่เนี่ย
หากับเจ็ด ชนหาอยู่
ชนหาเนาะ
ชนหาอยู่เออ
อืมชนหาอยู่
ชนหา
หาสามกับหาสี่มากตัวใดจานถามคักนะ
หาสามกับหาสี่
เออ
มันตัดบ่ได้มันมักทั้งสองอ่ะ
โอ้
<laughs> รักพี่เสียดายน้องเนาะ
เออมันตัดบ่ได้อ่ะ เขาจะมาตัดออกจากเจ็ดเจ็ดสามสี่ก็ตัดบ่ได้
อืม
ครับผม
ธรรมดามันเจ็ดสามสี่ เอาหามาใส่
เจ็ดเจ็ดสามหาได้ป่ะจาน ไปได้ป่ะ
ได้เจ็ดสามหาได้
เจ็ดห้าสาม
อืม
เจ็ดสามห้า
อืมอันนี้มันเป็นล้างแต่เขาซื้อบนบ่ได้เป็นเลขล้าง
เออ มันเปลี่ยนร่างโดยเฉพาะเนาะเออเออ
อื
พวกเลขพวกนี้เป็นเลขล้าง
ม
สูตรล่างเพราะล่างสูตรบนเพราะบนมันบ่เกี่ยวกันเขาที่ไปโยงกันบ่ได้
จ่ายล่างก่อนเนาะ เออ
แต่ว่า
จากนั้นค่อยจ่ายบน
ว่าที่เอาขึ้นโอ้ยเอาตัวล่างไปซื้อบนกันนะสลับกันหน้ากับบ่ได้
เออ
เพราะมันคนละสูตร
เออ
เพราะว่าคืออย่างคือมักสี่หางวดนี่ เพราะสี่หามันชนสูตรเก่าแต่สูตรใหม่มันบ่เขา
เออ
สูตรเก่ามัน สูตรเก่าเก้าสองน่ะมันเข้าเก้าสองสูตรสูตรนี้มันเข้าสี่หา
เออ เออ
มันชนสูตรเก่า
อีกสูตรหนึงนี่เข้าตัวใดจาน
สูตรใหม่บ่เข้า
ที่
สูตรใหม่ไปคนละทางเลย
โอ้
ไปคนละสินซ้ายไปคนละหมอง ลงทงลงทาไปเลย
เออ
สูตรใหม่
ครับ
อันนี้มันส้นสองสูตรมันเข้าตัวนี้ อีกสูตรที่สามมันมาส้นหมูมันหนีเข้าป่าแล้วก็เลยปล่อยมันไปสูตรนั้น
อืม
ครับ
ถ้าเรามากันสามสูตรเข้าอยู่
ระหว่างสามหากับสี่หานี่สูตรเดียวกันอยู่บ่ครับ
สูตรเดียวกันมันตัดบ่ได้
อ๋อครับผม
มันจะมีเกตสามสี่
ครับ
หลักมันเอาหามาใส่เรียนหา
อืม
เด่นห้า
อืม
เจ็ดสามสี่เอาสี่ออกเอาห้าใส่เนาะ
อืม อืม เจ็ดสามสี่ ลักลักสิบ ลักหน่วยสี่ห้า
อ่า
มันมันมันเอาออกบ่ได้วะ เอาออกบ่ได้
ห้าสามเจ็ดจังที่ไปได้บ่อาจารย์
ก็เป็นไปได้หาสามเจ็ดแต่มัน
โอ้
เขาตีไปหลายมันก็หลายได้ล่ะ
เออหลายตัวซื้อเนาะ
จะหลายดิที
เออเขาตีไปหลายมันก็หลายพวกนี้
เปลืองเงิน เอฟ ซี แฟนช่องซื้อว่าติ
อืมเขาตีเป็นสิบก็ได้สิบ
อ่าเอาหน่อยๆแค่นี้ว่าติ
อืมแต่เด็ก เด็กเจ็ดมีอย่างเนี้ยเด็กสามมีอย่างเนี้ยเด็กสี่มีอย่างเนี้ยเด็กห้ามีอย่างเนี้ย
อ่า อ่า
ก็จะไล่กันในแท้ดิ หาสิบตัวก็พอถ้าได้
เอาเอาเอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาหน่อยๆเนื้อ
ถ้าได้เลี้ยงเด็กเออถ้าได้เลี้ยงเด็กเขามานี่
เนาะ
ๆครับ
มันหาสิบตัวก็พอ
อำลาพาจากกันซ้ำนี่ล่ะครับผมช่องผู้เยี่ยมพารวยก็ได้
ครับ
นะครับเอาพ่ออาจารย์อยู่ดี
แปลแปลเลขอะจากตัวนี้ เจ็ดมีอย่างเนี้ย เจ็ดมีตัวแทนสอง
สวัสดีครับ
ตัวที่สามเป็นหนึ่งเห็นไหม
สวัสดีครับผม
ครับ
สี่ไม่อย่างเนี้ย
สวัสดีครับ ปู่เยี่ยมพารวย
สี่มาเก้า
ก็จะพามาพบกับพ่ออาจารย์ตรงติงแล้วครับ
มาหา คุณเด้
หรือพ่ออาจารย์นอนนา ตอนนี้ทำช่องแล้วนะครับพ่ออาจารย์มีช่องส่วนตัว
เพราะ เพราะว่ามัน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 แตกฉานในหลาย
จานโต้งติง เวลาใส่ไม่โทรนะครับ เอฟ ซี
คอยคอยปล่อยไปเห็นบ่
ไม่อีก ว่าเวียนไม่อีก
ปล่อยไป
ถาเบิดมือละมือเนี่ยเราหัวก็มา
สี่เก้าเจ็ด กับแปดเก้าเจ็ด
อ๋อ
อาพ่ออาจารย์นี่เราก็ได้บวชเรียนเขียนอ่าน
ครับ
แปดเก้าเจ็ดเด้
มาแล้วครับผม
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของอาจารย์ตรงเตงนะครับก็ยังคงเน้นอยู่ที่เก่าอยู่เนาะครับเนาะก็คือ สี่ห้ากับสามห้าส่วนสามตัวอาจารย์ตรงเตงยังไม่ทันได้ปล่อยนะครับเด้อ ก็คงจะเป็นวันหลังอีกนะครับ อาจารย์ตรงเตงเซียนคำนวณอำเภอเพ็ญถึงจะปล่อยให้อีกนะครับ ส่วน ในงวดนี้นะครับก็คงจะได้ สี่ห้ากับสามห้าเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์ตรงเตงเพิ่นคำนวณออกมาได้ ก็เด่นอยู่ที่เจ็ดกับสามและสี่นะครับ แต่อาจารย์ตรงเตงเพิ่นตัดไว้น่าจะเป็นเจ็ดน่าจะขึ้นเป็นบนเนาะครับเนาะจะบ่อยู่ล่างนะครับ ซึ่ง ในช่วงนี้อาจารย์ตรงเตงเพิ่นปล่อยล่างก่อนนะครับ แต่ว่าก็กันบนล่างไว้นะครับเด้อพี่ทุกท่านครับสำหรับ สี่ห้าสามห้านะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง นะครับ ทอง ช่อง ห้าเก้าแปด พารวยนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแก่ทางช่อง ห้าเก้าแปด พารวยสำหรับคลิปนี้ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านครับผม